สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่หนองประจักษ์อีกแล้วนะครับผม
vlog เป็นยอมสีผมเราก็เลยมาถ่ายไว้
เป็นว่าไงบ้าง วันนี้ก็มารับบทถ่ายรูปให้กับเซเลบท่านหนึ่งนะครับของสามพร้าวนะครับผม
แม่งแสงโคตรสวยอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับโอนนะครับ
vlog ของนายขนมผิงนะครับผม vlog กันนี้ก็คือนายขนมผิงไม่ได้มาเป็นคนถูกถ่ายนะครับวันนี้มาเป็นตากล้องให้เขานะครับผมก็ไว้ยังไงก็รอติดตามดูนะครับผมอย่าเดี๋ยวส่งให้เพื่อนดูนะครับ ไปถ่ายเพื่อนณตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่สะพานอยู่ข้างในสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับผมก็ตอนนี้ก็นายแบบของเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะโพสท่าถ่ายทักทายหนะครับผมเซฮาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รูปภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ติดตามกันเลยนะครับ Hello girl Hello boys เดินต่อนะครับผมหาวิวสวยๆถ่ายต่อนะ แนะนำหน่อยครับว่าถ่ายตรงไหนต่อดี
เดี๋ยวจะไปถ่ายรอบๆสนามครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ
จะถ่ายรอบๆหนองประจักษ์นะครับ ดูวิวใหม่นะครับผมมีใครมีวิวดีๆตรงไหนของหนองประจักษ์แนะนำบ้างก็แนะนำเรามานะครับผม เดี๋ยวจะเอาคลิปที่ลง TikTok นะครับ เอาละครับผม มุมใหม่นะครับผม เป็นการยืดเส้นระหว่างพักนะครับ มุมนี้ก็ ปลอดคนนิดนึง บรรยากาศดีมากเลยครับผม ว้าว บรรยากาศรอบๆนะครับผม ตอนนี้เพื่อนกำลังยืดเส้นยืดสายอยู่ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีครับ น่าวิ่งมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเป็นห้าเป็นห้า เป็นห้าเป็นห้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ถึงตรงถ่ายรูป location ใหม่แล้วนะครับผมเป็นไงบ้างอ้าวถ่ายรูปกันแล้ว
<laughs> ถ่ายวิดีโอด้วยเอา ดูครับแสงสวยมากเลยครับผู้คนข้างหลังอ่ะ
ครับผม ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนะครับผมใครที่อยากจะมาถ่ายรูปได้ก็มาถ่ายรูปได้นะครับก็อยู่ติดกันกับสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับผมแวะถ่ายรูปได้ข้างๆกันเลยตรงนี้ครับ รอบๆนะครับจะมีคนมาวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศก็โอเคครับคนเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันข้างในก่อนนะครับผม ได้มุมถ่ายวิดีโอใหม่แล้วนะครับผม ระหว่างถ่ายท่าโพสนะครับผม นักกีฬาของเราก็ สายรองเท้าหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มุมถ่ายรูปพอดี
แป๊บนึง เออหายเลยหายเลย เออสวยครับวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมถ่ายรูปใหม่นะครับผม
ใช่อยู่ข้างๆผลิตภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ใช่พิพิธภัณฑ์ครับอยู่ตรงรอบๆพิพิธภัณฑ์
ดูแสงโคตรสวย
สวย เขาจะได้รู้นะครับว่าหน้าเรามีสิวเยอะ <laughs> ให้ดูรอบๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ แม่งแสงโคตรสวยเลยว่ะ เฮ้อกล่อง ไปถ่ายรูปเซตต่อไปกันเลย หนึ่งสอง โอ้โห <laughs> มุมนี้เป็นไงบ้างครับ
แสงสวยครับ
อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศ
เป็นแบบมุมทางเข้านะครับผม
กินรั้วแล้ว เฮ้ย หาเมืองนาฬิกา
<laughs> โอเค
แสงสวยมาก
บ๊ายบาย